สวัสดีค่ะทุกๆคนมาดูนะคะ วันนี้ คุณครูผึ้งจะ ชำใบกวักมรกตด่างนะคะ อุ้ยต้นใหญ่นี่ขายไปแล้วค่ะ สามห้าค่ะ <laughs> สามสิบห้าบาทได้เท่าไหร่คิดเอาเองนะคะว่าสาม ห้าอะไร อ่าดูวัตถุ ดินนะคะดินดำนี่ดินเป็นดินผสมกับ กาก ขี้อ้อยที่เขาเรียกขี้อ้อยเลยค่ะ กากอ้อย เพราะว่าแถวบ้านคุณครูผึ้งมีโรงงานน้ำตาลนะคะ แล้วก็เปลือกไข่ อันนี้คือเปลือกไข่ยังไม่ได้ไปคั่วไปอะไรนะคะดิบเลย เอาไปตากแห้งแล้วก็จะมาบดบดบด ค่ะ ใส่เพิ่มเข้าไปอีกขุยมะพร้าวค่ะ วันนี้ ขออนุญาตไม่ใส่ถุงมือนะคะ นี่แหละ เอาถุงมือหนังนี่แหละค่ะวันนี้ไม่ใส่ถุงมือ คนคนคนให้เข้ากัน แล้วก็อีกอันนึง อันนี้ค่ะ ผงชูรส <laughs> ปุ๋ย ปุ๋ยละลายชาค่ะ ใส่ลงไปเลย ผสมลงไปเลยค่ะ คนๆให้เข้ากันเหมือนเดิม กระถางสี่นิ้วที่คุณครูผึ้งทำนะคะ ใส่กาก มะพร้าวสับลงไป ใส่มะพร้าวสับลงไป ใส่ดินเพาะลงไปเลยค่ะ ใส่ดินเพาะลงไปให้ เต็มๆเลยอ่า แบะออกนิดนึงอ่ามาดูขั้นตอนต่อไป คือ ขั้นตอนการปาด ใบ นะคะ ใบจะออกด้านของเขาติดมาด้วย ห้ามใช้กรรไกรนะคะถ้าใช้กรรไกรแล้วก็แผลของเขานี่จะเป็นรอย เป็นรอยถูกบีบแล้วมันจะ ทำให้เกิดเชื้อราหรืออะไรได้นะคะเวลาตัดให้ใช้มีดที่คมๆตัดชึกครั้งเดียวเลยนะคะเฉือนไปเลย ลูดลงไปเลย เรียบร้อยค่ะ ครั้งเดียวเลยนะคะ ใช้มีดที่คมๆ ตัดเฉือนไปเลยค่ะ ว้าย เฉือนครั้งเดียวนะคะ เฉือนครั้งเดียวเลย อันนี้ก็เหมือนกัน ใบที่สมบูรณ์หน่อยเขาก็บอกว่า ซื้อกวักมรกตด่างใบละสามร้อยนะคะ ปาดลงไปเลย ชึด สามร้อยหรือสามร้อย ห้าสิบถึง จุดนี่เฉือนเลยค่ะ ถ้าใบที่ เห็นเขาขายอยู่ในเว็บของอะไรที่มาจากเกาหลีอะไรนะคะ ใบตั้งใบละหมื่นนะคะ หัวเขาสวยมาก อันนี้ก็สวยเหมือนกันค่ะ ดูลักษณะของเขานะคะะเดี๋ยวคุณครูเพิ่งจะปลูกจะปลูกให้ดูนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง นี่ค่ะอุปกรณ์ช่วย ทาแผลให้เขาหน่อยนึง กันเชื้อรา ปูนแดงค่ะ ปูนแดง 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 โอเค อ่ะ ใบนี้สวยนะคะ ฮาร์ปค่ะ <laughs> ครึ่งหนึ่งสีเขียว ครึ่งหนึ่งสีเหลืองค่ะ ข้างหลังก็เหมือนกันค่ะ ไม่ได้มีคาถาอะไรนะคะ ปลูกไปเลยค่ะ สวยงาม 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 สวยงามค่ะ กดให้แน่นนิดนึง สวยงาม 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 สวยงามนะคะ อ่า โรยด้วย เวลาที่เรารดน้ำเขาจะได้ชุ่มฉ่ำ รดน้ำ ด้วยป๊อกกี้ค่ะ ป๊อกกี้เบาๆ เบาๆนะคะ รดน้ำด้วยป๊อกกี้เบาๆค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ปลูกจากกระถางที่รีไซเคิล จากขวดน้ำอัดลมนะคะ และเรามาดูกันว่า เขาจะ รากงอกออกมาประมาณใช้เวลาสักกี่เดือนนะคะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันมาเป็นเพื่อนกันทาง YouTube นะคะสำหรับวันนี้ห้องเรียนคุณครูผึ้ง ขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่มาเป็นเพื่อนกันค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ